สวัสดีค่ะ พบกับลิซ่าในเช้าวันนี้นะคะ ในช่วง Inside 5 Minutes ค่ะ มีหลากหลายข่าวนะคะมาฝากกันค่ะ ทั้งในแวดวงบันเทิงไทยนะคะ แล้วก็ต่างประเทศค่ะ ส่วนจะมีประเด็นของใครบ้างนั้นนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ คนน้องอย่างใหม่ดาวิกาออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าไม่เคยคิดเทียบชั้นกับรุ่นพี่อย่างชมพู่อารยา แน่นอนนะคะ วันนี้คนพี่เลยขอมาแก้ข่าวที่ว่าเธอทำหน้าที่เป็นเจ๊ดัน เชียร์ให้เจ้าของสินค้าเลือกใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ต่อจากเธอ ซึ่งงานนี้นะคะ เจ้าแม่แฟชั่นบอกว่าชมไม่มีอำนาจจะไปสั่ง ลูกค้าคงไม่ยอมเสียเงินเป็นล้านๆเพราะเหตุผลของชมหรอกค่ะ
ชมเคยบอกแล้วว่าชมเองคงไม่ได้มีอำนาจอะไรในการที่จะไปบอกลูกค้าว่า เอาน้องเสียนั่นสิอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะก็อันนี้คือเขาได้ด้วยความสามารถเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา ก็เหมาะสมคือลูกค้าจะจ่ายตังเป็นล้านๆอย่างเงี้ยถูกไหมคะก็คงไม่ได้เป็นเพราะว่าเหตุผลของชมอะไรเงี้ยเขาต้องคิดแล้วถูกไหมคะคือทุกอย่างมันมีช่วงเวลาของมันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ชมเองก็ยึดติดอยู่กับ สิ่งเดิมๆอะไรเงี้ยไม่ได้ตัวเราเองเราก็ต้องมี จุดมุ่งหมายใหม่ๆมี target มีอะไรใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ยที่เราต้องไปโฟกัสอะไรที่เรายังทำได้ ในขณะที่เรามีบทบาทนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็น priority มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเราซึ่งถ้าถามชมณเวลานี้ก็คือครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่งเขาก็ให้อำนาจเราให้การตัดสินใจเราเองว่าให้เราชั่งเองได้ว่า อะไรอยากทำอะไรไม่อยากทำแต่ว่าละครหรืออะไรเงี้ยก็ยังรับอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าไม่ได้แบบว่าควงส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็คือวันหนึ่งชมก็จะทำอย่างเดียว
ต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านสกิดใจอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะคุณพ่อป๋อและคุณแม่เอ๋ออกมายืนยันแล้วว่าคุณแม่เอ๋กำลังตั้งท้องลูกคนที่2อยู่ แต่ถึงแม้หลายคนจะฟันธงว่าเป็นลูกชายแน่ๆ แต่ทั้งคู่กลับบอกว่ายังไม่ชัวร์ค่ะ ต้องรอให้คุณหมอมา confirm อีกทีนึงค่ะ
คนที่สองแล้ว บอกแล้วว่าอย่าสะกิดใจ
ก็ตอนนี้ก็ท้อง3 เดือนแล้วค่ะอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว ก็โชว์แล้วก็คือ ก็น่าจะใช่อ่ะเนาะหมอก็บอกว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์เราไปตรวจแบบว่าต้องส่งไปแลบที่ฮ่องกงอะไรเงี้ยก็คืออีก2 อาทิตย์จะรู้ว่าชัวร์
คือจริงๆตอนแรกนะครับต้องพูดตรงๆเลยนะเราอยากได้ผู้หญิงปอรู้ว่าเอ้ยเอ๋เขาท้องประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยเราก็พูดกับเอ๋ว่าเราไม่เลือกแล้วนะเราไม่ได้อยากได้เพศชายหรือเพศหญิงแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเขาเกิดมาแล้วอ่ะ
ติด1ใน 7 ดาราที่มีรายชื่อ คาดว่าจะได้รับค่าจ้างในการโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน IG ค่ะสำหรับจ๋าณัฐฐาวีรนุชที่วันนี้ยอมออกมาเปิดใจกับสื่อด้วยสีหน้าเป็นกังวล ตอนนี้ได้รับหนังสือเรียกเข้าให้ปากคำแล้ว และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือค่ะ
ขออนุญาตบอกประวัติของคุณเหินคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ
ได้รับแล้วค่ะก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับทางการนะคะ
วันที่ 19 นี้พร้อมที่จะเข้าไป
อันนี้เดี๋ยวจะต้องมีการนัดกันอีกทีหนึ่งค่ะเขาจะมีการลองดูเวลา
จุดประสงค์จริง ๆ ที่เราลงนั้นคืออะไรอะคะ
จ๋าคงยังขออนุญาตแบบไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันค่ะ
หลายคนมองว่าพี่จ๋าแบบที่โพสต์ภาพเป็นเพราะว่าเราได้รับเงินด้วยแบบค่าตัว
คงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคงพูดทีเดียวเลยดีกว่าค่ะ
เป็นเพราะว่าเรามีรายชื่ออยู่ในแคมเปญของผลิตภัณฑ์นั้นด้วยหรือเปล่าคะ มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องแล้วเราก็โพสต์อีกอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยอยากให้ เป็นการพูดหลังจากนี้ดีกว่าค่ะแต่สำหรับโดยส่วนตัวจ๋าก็ยอมรับในสิ่งที่ทำแล้วกันค่ะ
อันนี้คือรอแถลงเลยหรือว่ายังไงคะหรือว่ารอ
จ๋าต้องเข้าไปคุยก่อนนะคะค่ะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวว่านักร้องและนักแสดงหนุ่มแดนปลาดิบไดโกะได้วางแผนที่จะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนักแสดงเคโกะคิตะงาวะในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าค่ะแต่ล่าสุดนะคะไดโกะก็ได้ปฏิเสธข่าวลือในเรื่องงานแต่งนี้ด้วยตัวเองนะคะในระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการ Juhu Life Vivid เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
竹下登元総理のお孫さんとしても知られ、バラエティ番組などでは明るいキャラクターで大人気。
ตอนนี้ยังเป็นข่าวลือนะคะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นข่าวจริงเมื่อไหร่นะคะสำหรับช่วงนี้อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาของช่วง Inside 5 Minutes แล้วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ